อ่าสวัสดีครับคุณผู้ชม
ครับต้องไปการเปลี่ยนแปลงด้วยแล้วก็
ตอนนี้นะครับน้ำอยู่ในห้องนอนวันโอ้ที่นอนจะทำรกมากเราจะมาจัดที่นอนนะครับ
ใต้การ การคอมพิวเตอร์ประชาชนก็เป็นส่วนหนึ่งของการคอมพิวเตอร์ ควบคู่ไปกับการยกระดับความทันสมัยเข้มแข็ง
เราจะสาธิตการจัดที่นอนให้ดู
ก็ไม่ลืมพูดถึงการปรับปรุงกฎหมายทันสมัย
เดี๋ยว เอาที่นอนเอาหมอนข้างแม่ออกก่อน
นะครับกฎกระทรวงต่าง ที่มันล้าสมัยบางอย่างก็หลายสิบปีไปแล้วต้องแก้ไขทั้งหมดนะ
นี่นะครับ นี่นะครับจะปูผ้าห่มนะ
เพื่อจะให้เกิดการพัฒนาและปฏิรูป
โอ้ย
และประเทศ
โอ้ย
ไทย
จะเอายังไงดีเนี่ย
ก็ขอความดีนะครับจากครับ
โอ้ย
พี่น้อง
ยุ่งยากมาก
วันนี้รัฐบาลและคสชกำลัง
ก็ช้า
ประเทศตามระบอบประชาธิปไตยที่เราต้องการ นะครับก้าวไปสู่ เป็นประชาธิปไตยที่มีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขนะครับ
ต้องจัดให้มันน่านอนสักหน่อย
แล้วก็ ตรงนั้นเป็นหลักการสากลที่เราต้อง
นะมันรกมาก
ต้อง อะไรล่ะเคารพนะครับ
นี่
ต้องปฏิบัติแต่วันนี้
นี่นะครับของกินตอนนอนด้วยน้ำน้ำหนึ่งขวด
ขอ เราต้อง เพื่อความเข้าใจไม่ลำเอียงไม่เอาคนอื่นเข้ามามอง
เดี๋ยวต้องจัดให้
ตัวเรา นะเรามีกลไกภายนอกประเทศแต่เราก็ทำตาม
มันน่านอนหน่อยนะครับ
นะไม่ได้ฝ่าฝืนแต่เว้นแต่บางอย่างเนี่ยเราไม่เห็นว่าเข้าสถานการณ์ของเราในวันนี้
ถ้ามันไม่น่านอนก็จะนอนยังไงอ่ะ มันต้องน่านอนดิ
คือในช่วงการเปลี่ยนผ่านนะครับ
เนาะ ใช่ไหมเนาะ
เป็นข้อพิจารณาในการบริหารราชการแผ่นดินในปัจจุบัน
คุณผู้ชม
ทั้งนี้เรากำลังเตรียมการเพื่อสู่การปฏิรูปประเทศ
ที่นอนแม่ก็รกเหมือนกันจัดให้แม่ด้วยดีกว่า
สร้างชาติด้วยนั้น ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่สำคัญ
นี่ นี่นะครับ
เราก็อาจจะมีปัญหาอยู่บ้างในมุมมองของต่างประเทศนะครับ
ก็เราจัด เวลาน้ำจัดเนี่ยน้ำจะเอา
แต่เราก็ต้องยอมรับว่าเรากำลังปฏิรูปประเทศนะครับ
ผ้าห่มเนี่ยเตะลงไปข้างล่างแบบนี้ก่อน เอาผ้าห่มเตะลงไปข้างล่าง
แล้วก็เราก็จำเป็นต้องทำเพื่อคนไทยคนไทยก็ต้องปฏิรูปประเทศ
แล้วก็แผ่ผ้าห่มนะครับ พอน้ำแผ่ผ้าห่มเนี่ย
ด้วยได้รับประโยชน์ร่วมกันด้วยนะครับจากสิ่งที่ร่วมกันทั้งหมด
น้ำจะดึงขึ้นมา
นะก็ขอให้
พอดึงขึ้นมาเสร็จปุ๊บ
ดำเนินการอย่างระมัดระวังนะครับผมก็เสียใจเหมือนกัน
นี่นะครับก็ฟลุกลงไป
ที่คนไทยบางคนก็ไม่เข้าใจบางคนไม่เข้าใจ
ตรงนี้นะครับก็จะเป็นผ้าห่ม
แล้วก็หลายส่วน หลายกลุ่มหลายคนก็สร้างความเสียหายเหล่านี้ไว้ให้ผมต้องแก้วันนี้
แล้วก็เอาไปทับหมอน หนึ่งข้างอ่ะ
นะเราก็กำลังพยายามแก้
นะครับเสร็จเรียบร้อยใช่ไหม
แล้วก็เอาเรื่องเหล่านี้ไปประจานต่างประเทศโดยไม่พูดถึงปัญหาที่ตัวเองทำไว้นะครับแล้วก็โยนความเสียหายไปรัฐบาล
นี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับ
นะ
ถ้าคุณผู้ชมนะครับชอบหรือไม่ชอบก็เขียนบอกใต้คลิปแล้วก็อยากให้เจ๊น้ำทำอะไรก็เขียนบอกใต้คลิปด้วยนะครับ
ต้องกลับมาดูตัวเองเลยนะครับ หรือเปล่า ประการตั้ง
สำหรับวันนี้น้ำต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด
ต่างประเทศ
subscribe ให้เจ๊น้ำด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีครับ
เหล่านี้